My darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again.
My darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again. My darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again. My darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again.
In this video, I'll show
My darling, I told you I'm not perfect man, but I promise I will never hurt you again.
โอเคครับ มาสวัสดีกันนะครับสำหรับชาว YouTube ของ RESdevCH Channel นั่นเองนะฮะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมได้ทำการไลฟ์สดนะครับผ่าน Facebook ของผมนะครับ ซึ่งเพื่อจะทดสอบ Capture Card นะครับผมนี่ Capture Card Capture Card ตัวนี้นะครับเหมาะกับใครบ้างนะครับ โอ้ยพูดผิด Capture Card ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ ผมบอกเลยนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ มีงบประมาณน้อยนะครับผมและอยากจะได้ การสตรีมแบบคุณภาพสูงๆนะครับ หรือว่าไม่ว่าคุณจะสตรีมขายสินค้านะครับ หรือว่าสตรีมการเล่นเกมนะครับ และอยากให้ภาพที่เจาะอยู่ที่ตัวเรานะครับ หรือว่าการแสดงสินค้าแบบนี้นะครับ ให้มันคุณภาพสูงๆนะครับผมคุณสามารถใช้ Capture Card นะครับผมในการนำภาพออกจากตัวกล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Mirrorless หรือกล้อง DSLR นะครับ ที่รองรับการทำงาน HDMI แบบ Clean HDMI นั่นเองนะครับผม ซึ่งเวลาใช้กล้องพวกนี้นะครับ ถ้ามี Clean HDMI นะครับ จะทำให้ภาพของเรานะครับ เวลาที่ไปอยู่บนสตรีมอย่างเช่น OBS หรืออะไรพวกนี้ก่อนสตรีมนะครับ เราจะไม่เห็น UI ของกล้องของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งมันดีมากๆนะครับ และทำให้คุณภาพของสตรีมของเราเนี่ยมันดีนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับที่ผมปล่อยออกไปให้ทุกคนได้ดูนะครับ ปล่อยที่ 60 fps นะครับผม 1080p นะฮะ ผ่าน Capture Card ตัวนี้นะครับผม โดยที่ใช้ HDMI นะครับ โยงจากตัวกล้อง Mirrorless ของผมนะครับ ไปใส่ตัว Capture Card ตัวนี้นะครับผม เห็นไหมครับ มันจะมีรู HDMI อยู่ข้างล่างนะครับผมนี่ตรงนี้ ซึ่งคุณภาพเป็นอย่างไรนะครับ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวกล้องของเรานะครับ สามารถเสียบไมค์ได้นะครับ ก็ใช้ไมค์เสียบจากตัวกล้องมาใช้แทนได้ แต่ผมใช้ไมค์แยกนะครับ อย่างที่ตัวนี้เป็นของ Sennheiser นะครับ ใช้แยกนั่นเองนะครับ เพื่อจะได้ทดสอบได้ เพราะว่าตัวกล้องของผมเนี่ยมันไม่มีตัวรูเสียบไมค์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ ผลก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ไม่รู้ว่าคุณภาพจะโอเคหรือเปล่านะครับสำหรับ 60 fps นะครับผม แล้วก็การสตรีมผ่าน OBS ซอฟต์แวร์ OBS นะครับผม แล้วก็ผ่านตัว Capture Card ตัวนี้นะครับ ถามว่าผมเคยใช้ตัวอื่นไหม ผมเคยใช้ตัว Elgato นะครับ ที่เป็น Cam Link นะครับ ตัวนั้นราคาราวๆสัก 4-5 พัน 6,000 ได้นะครับ ณ ช่วงนั้นนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครนะครับ งบน้อย ผมบอกงี้ดีกว่า งบน้อยแล้วอยากใช้ ตัว Capture Card นะครับ มีกล้องอยู่แล้ว มีกล้อง Mirrorless อยู่แล้วอยากเอาไปใช้นะครับ 300 กว่าบาทนะครับ 300 กว่าบาทเท่านั้น หรือว่าถ้าไกลแบบอยากจะลดอีกลงอีกสัก100นะครับ ก็สั่งจากต่างประเทศ อันนี้จะประมาณ 200 หน่อยๆนะครับ แต่ผมบอกเลยอันเนี้ยมีของอยู่ในไทยเรียบร้อยแล้ว อาจจะราคา 300 อาจจะเพิ่มไปหน่อยนึง 300 นิดๆ แต่ผมบอกเลยนะครับว่า มันเร็วกว่านะครับ อันนี้ก็ประมาณ 2 วันมั้งที่ผมได้ของมานี่นะครับ คุณภาพก็อย่างที่ทุกคนเห็นผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง อาจจะดีหรือไม่ดีก็ลองดูกันได้นะครับว่าคุณภาพจาก Capture Card No Name ตัวนี้ แล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้ Made in China นะครับผม Made in China ถามว่ามันจะเทียบกับตัวแพงๆได้ไหมก็คือตามงบประมาณนะครับ ถ้าเกิดว่าใครงบน้อยหรือว่า ไม่ได้มีเงินมากมายแต่อยากแบบจะทดลองนะครับในการ stream อะไรแบบนี้นะฮะแล้วแบบมีกล้องอยู่แล้วนะครับผมก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ มันดีกว่าตัวเวลาการใช้ mobile ในการ stream นะครับ เพราะว่าคุณภาพภาพมันก็คงจะสู้กับตัวกล้องพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกสำหรับคนงบน้อยจริงๆนะครับผม แต่ว่าหลายๆคนอาจจะแบบ เอาไปเทียบกับตัว Elgato ที่มีราคาสูงๆอันนั้นผมว่ามันเทียบไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็คือตามราคามันนั่นแหละนะครับผมมันก็ยังมีจุดอื่นอีกที่แบบ อาจจะเป็นปัญหานะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผม stream บน Facebook นะครับผมช่วงแรกๆอาจจะมีแบบ frame rate ตกๆบ้างๆนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็โอเคมันก็ลื่นดีนะฮะผม stream ประมาณสัก 10 นาทีได้มั้งความร้อนก็มีพอสมควรนะครับสำหรับตัว วิดีโอ Capture Card ตัวนี้นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นข้อสังเกตละกัน เวลาการส่งภาพเข้าไปนะครับ ตัว Capture Card ตัวนี้นะครับ มีนี่ตรงพอร์ตตรงนี้นะครับ เป็นพอร์ต USB ตัวนี้เป็น USB 2.0 นะครับผม ถ้าเกิดว่าตัวเป็นCam Link อะครับ Elgato ตัวนั้นจะอยู่ที่ 3.0 นะครับ ก็คือการส่งสัญญาณจะดีกว่านะครับ แต่อันนี้เป็น 2.0 เท่านั้นนะครับผม ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับผม ถามว่า คนงบน้อยน่าซื้อไปใช้ไหมแล้วมันจะใช้ได้นานไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งใช้ไม่นานเพิ่งได้รับของเมื่อวานนี้หรือวันนี้จำไม่ได้แหละ เมื่อเช้านี้มั้งแต่ก็ลองใช้อยู่ลองอัดวิดีโอ stream แบบอัดเข้าเก็บไว้ในเครื่องก็โอเคอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปละกันนะครับ เพื่อให้ ทุกคนได้ ไปลองสั่งกันดู แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครสั่งมามีปัญหาตรงไหน อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมได้รับของผมเอามาทดลองให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับ เพื่อจะได้ให้ทุกคนรู้ว่ามันใช้ stream ได้จริงไหมนะครับสำหรับ วิดีโอ Capture Card ราคาถูกๆนะครับ 300 กว่าบาทตัวนี้นะฮะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับณตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าไลฟ์ไปกี่นาทีแล้ว8 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองประมาณสัก 10 นาทีนะฮะ ว่ามันจะยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับ เพื่อจะได้ให้ทุกคนแบบ โอเคกับมันน่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่โอเคกับมันแบบ หลังๆมันมีภาพกระตุกหรือว่าอย่างเงี้ยแบบ 10 นาทีปุ๊บเริ่มกระตุกนะฮะอันนี้ไม่โอเคนะฮะ แต่ว่าพอดีว่า channel นี้นะครับไม่ได้ทำแบบว่า stream บ่อยๆ คนดูอาจจะน้อยนะครับผมก็เดี๋ยวอาจจะมีคนดูย้อนหลังอะไรอย่างนี้นะฮะก็ผมจะ stream ทิ้งไว้แบบนี้แล้วกัน เพื่อจะได้ให้ ทุกคนได้เห็นนะครับว่าคุณภาพที่ออกไปจะเป็นอย่างไรนี่สำหรับ วิดีโอ Capture Card No Name ตัวนี้นะครับ Made in China นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านฟีเจอร์ด้านหลังให้ฟังนะครับสำหรับฟีเจอร์ด้านหลังนะครับเขาระบุว่า Support Input Max Resolution 4K ได้จริงเปล่าไม่รู้ เพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์ทดลองนะครับผม แล้วก็ Output Max Resolution อยู่ที่ 1080p นะครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้สาย HDMI เนี่ยโยงนะครับ โยงสาย HDMI ได้สูงสุด 15 เมตรนะครับ 1080p หรือต่ำกว่านะครับผม ถ้าเกินนี้น่าจะไม่โอเคแหละ ถ้าสาย HDMI ของผมใช้ 3 เมตรนะครับผมในการใช้ stream ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็รองรับซอฟต์แวร์อย่างเช่น OBS หรือว่าอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ ตัวฟรี OBS ตัวฟรีก็โอเคนะครับ ใช้ได้ Support Windows Android Mac OS อันนี้ก็ได้นะครับผม เป็น USB นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร เขาก็บอกแค่ว่าไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยง เพราะว่าตัวนี้มันเสียบเป็น USB อยู่แล้ว ซึ่ง USB ทั่วไปก็มีไฟประมาณสัก 0.5 มิลลิแอมป์นะครับ ก็มีไฟเลี้ยงอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เขาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องต่อไฟเพิ่มนั่นเอง เห็นไหม Cam Link ตัวนี้ เป็นไง ถึงเวลานี้แล้วมันยังโอเคอยู่ไหม มันสะดุดกระตุกอะไรเปล่า ถามว่าจากเนี่ยที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับ กับจอ OBS ข้างหน้าผมเนี่ย ถามว่ามัน delay ไหม มัน delay ประมาณสัก มันไม่ถึงวิอ่ะ คือเนี่ยผมยกมืออย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ขยับตามนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าขยับตามแบบว่าปึ๊บปั๊บแบบ 100% แบบเป๊ะเลยนะฮะ มันก็จะมีหน่วงมั่ง แต่ไม่ถึงวินะครับ ประมาณ millisec แต่ไม่รู้กี่ millisec เท่านั้นเองนะฮะ ประมาณนี้ละกัน ตอนนี้เวลาไป เวลา ไม่ใช่เวลา 11 นาทีแล้วนะ คุณภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังโอเคอยู่ป่ะนะครับ เหมาะกับที่ทุกคนจะซื้อใช้เปล่า ถ้าทุกคนคิดว่าโอเคก็งบน้อยนะครับ แนะนำไปเลย แต่ถ้าเกิดงบเยอะไปเล่นตัวพวก Elgato อะไรดีกว่านะครับ พวกนั้นมันก็จะดีกว่านะครับ ก็ตามราคานะฮะ ก็ 300 มันคงจะแบบเทียบ 100% ไม่ได้กับ 4-5,000 อยู่แล้วนะครับผม เป็นตัวเลือกสำหรับคนงบน้อยจริงๆนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ Elgato ไม่ใช่ <laughs> วิดีโอ HDMI Video Capture ตัวนี้หรือว่า Capture Card อันน้อยๆแบบนี้นะครับ เป็น USB นะ จะเรียก Capture Card ไหม USB Card USB Video Capture ละกัน นะ เป็น HDMI ไป โอเค ประมาณนี้ละกันครับ สำหรับการทดลอง live stream ผ่านตัวเนี้ยNo Name หน่อย Video Capture Card USB HDMI Video Capture อ้าว ก็บัญญัติศัพท์มา ดีหรือไม่ดีประมาณนี้ละกันครับผม สำหรับคลิปนี้ RESdevCH Channel ก็มาทดลองให้ดูนะครับ ของราคาถูกมันจะโอเคไหม ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็ไปกดกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากต้องการงบน้อยนะครับ
Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see when your stars have burnt out and your heart makes no sound. I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky. You're the night sky hiding behind dark gray clouds. I can't figure you out now. I see all blue.